ความฝันบ่
พ่อแดง พ่อแดง
ความฝันครับ
พ่อ เป็นความฝันของพ่อพ่อแดงเองเองบ่ครับ
พ่อแดงหวัดดีจ้า เจ๊ตังมาแล้ว
อันนี้เกียรติตังเรามีเสียงแล้
อ้าวเจ๊ตังมีเสียงแล้ว
วเริ่มมีเสียงแล้ว
มีเสียงแล้ว
บ่สบาย
บาง
บ่สบาย
บางหันก็บ่มาบ่บางหันมาเอาอยู่เนาะบางหันเนาะ
มาอยู่เด้อ
งวดงวดนี้
อืม
แอดมิ
งวดนี้เอาคักๆเลย
มาเอาบุญ
นเสียงใส
งวดนี้
อยู่
เก
ฮะ
คันว่าถือ
ตังคนผู้ไทยมาแล้วเด้อครับ
คันว่าถือกับ
เด้อ
น่ะ
ยังบ่มีหักเนาะ
เสียงใสๆมาแล้ว
ดึกคักๆเลยงวด
ว่าอย่างก็ว่าหันน่ะ
ฮะ
ถามซื้อในเมืองไทยหาซื้อนอกอย่างเดียวติหรือจังไดก็
เออให้ซื้อนอกอย่าซื้อเมืองไทยเพราะว่าเท่านี้พันไปซื้ออยู่อย่ามันอั้น
ยำอันโอ้คักแขงงวดนี่
อืม
เออ
ซื้อในไทยบ่ต้องซื้อให้ไปซื้อนอกอย่างเดียว
มัน เอ อไปซื้อเมืองนอกเมืองหน้ามัน
ฝันอะไรครับพ่อว่าความฝันฟังในคือมั่นใจคักแท้
มองสวีเดน มวยฝันว่าฝันมักรับเลขเล่าเนี่ยล่ะเคยเห็นเลขอันเลขเอียเลขกันวันอาทิตย์มันชอบมีหนึ่ง
เด็กวันอาทิตย์
อืมปกติมีสองบ่เขาเสือ
เด็กวันอาทิตย์ชอบมีหนึ่ง
มีหนึ่งมีหนึ่งหนึ่งแน่นอน
โอ้งวดงวดนี้มันสิออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์
อันความฝันนะครับพ่อฝันจังได
เอาก็ว่าฝันเขาตกงูแกล้งใส่เจ้าบ่ที่น้อง
จับงูใส่
เออบ่เขาเศร้างู
อ่า
โยนมาใส่เจ้าของก็หลงห้องแล้วมันย่านงูเนาะ
อ๋อในความฝันนะนะเอาเอาจับงูมาโยนใส่มาแกงใส่
เออในความฝัน เออ เอางวดบางหันมันงวดบางหันฝันว่าไปซื้อเลขมาแล้วแปดเก้ามันไปกลับไปหน่อยๆเนาะ
ครับ
ฝันว่าปีงจับขั้วย
โอ้จับควายตู้
เออ
เออ
อืมควายดอน
เออ
ควาย
เออจับควาย
โอ้ควายโอ้
เราเลี้ยงควาย
เลี้ยงควายจับควายเอา
เออ
เออ ดึงมาแล้วบ่
บ่เลยแล้วเอาเสียมย่านเจ้าของก็ย่านปีงกันเนาะ
โอ้พอกระจานปิงน้ำ
เออเสียมบ่ออกเลย
เสียมซัวได้ติ
เออ เสียมซั่วซั่วปีงสามตัวเนาะนั่นก็มีแปดงวดว่า
ต้องหันน่ะ
ดึงเอางวดนี้งวดนี้ไปดึงเลย
วันนี้ไปดึงเลย
เออ ดึงเลยหนึ่งนี่
งวดนี้ฝันว่าจังไดก็ครับ
หืม
เนี่ย
ไม่
สามรอบ
มีบ่อันควายนี่บ่
สามรอบแล้ว
บ่แล้ว
เออ
โอ้
งวดนี้ว่าว่าฝันว่าเขา
ก็แปดคือเก่า
เออบ่เหลวฝันว่าเขาแกงปิงใส่ตกมีหนึ่งงวดนี่มันวันอาทิตย์
อืม
แกงงู
แกงงู
โอ้แกงงูวันแกงปิง
นั่นน่ะบอกถามว่าแล้วก็หลงที่บัดทีนี้
มาถามซ้ำไปซ้ำมาหลง
เออ ระวังงวดนี้ห้ามซื้อในไทย
อืม
อ่า
ให้ไปซื้ออยู่นอก เพราะว่าซื้อในไทยอันเบิดแล้วเราว่า อืม ซื้อว่าได้ ลุงแดง
โอ้เพิ่งได้ยินได้ว่าแบบนี้
เนาะ
ฮะ
เออ
เพิ่งได้ยินว่ะ
บอก
โอ้
ซื้อซื้อในไทยบ่เจ้าของสิเจ้าของมันสิมันสิอ่านฮะ
งวดบางคัน แล้วบ่ แล้วลุงแดง งวดบางคันบ่ถือแต่เด็กน้อยกับหลวงตาอยู่วัด
เออหลวงตามันซื้อแปดเก้า <laughs> มันก็สิบ่ถือบ่ได้กลับเนาะงวดงวดนี้งวดนี้ก็บ่ต้องกลับเลย
สีแดง
โอ้กลับไว้กลับไว้
โอ้โห
กลับไว้กลับไว้
กลับไปแหน่ดิตับแตกคือเก้าแปดแปดเก้าเด้
หนึ่งหกมัน ตับเตะ คือว่า
อืม
เออขึ้นมาพอ
เออว่าที่ ปิ่นทองลางงานคือแปดเก้ากับแปดดิ
มันสิปีนท้อง
ครับ
ตัวใดก็ อันลุงตีเป็นตัวไหนครับว่าหัน
หกหนึ่ง
หือ
จับงูเด้คือว่าจับงูดีหกหนึ่งติ
โอ้ยจำงูก็ขึ้นว่ามันสิมีหนึ่งนะงวด
งูเป็นหยัง
งูแต่ก็ก็เป็นหนึ่งนี่แหละบ่เป็นเจ็ดหรอกแต่ก็ว่าความฝัน
เนี่ย
วัน
หนึ่งหกงู
หนึ่งหกดิ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดบ่งูอะคือห้า
กันแล้ว
ห้า
ยังว่า
พ่อ
ฮะ
จับนี่เอาบ่ห้า
บ่บ่ได้จับเขาจับเขา
เขาจับดิ
เขาเขาจับเวียง
จับเขาโยนไปใส่นะ
เขาจับในโยนใส่
เขาโยนไปใส่เรา
จับอยู่จัง
งูเราตีเป็นหนึ่ง
อืมงูเป็นหนึ่ง
ไปไปอย่ามาลงไปอย่าเอาเป็ดน้ำเพิ่น
คนตีเป็นหก
คนผู้ชาย
อืมผู้ชายเป็นหก
หนึ่งหกเตะ
หนึ่งหก
ปีแล้วจะว่าฮ้อนเด้
ทำนี่ละเอาทำนี่ละบ่ต้อง
หนึ่งหกหกหนึ่ง
ตัวเดียวนี่
กันหนึ่งเจ็ดเลย
ครับแม่นสามตัว เอาตัวใดครับลุงแดง
หึ
เอาเอาเอาสามตัวน้ำเนี่ย จับใส่เลยเอา
แปดบ่
หืม
ฮะ
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งแปดหนึ่งหกจังสี่บ่
นี่สั่นตัวกลับไปกลับมาสั่น
หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหกอ๋อหกหนึ่ง
สามตัว
สามตัวหลักร้อยเอาแปด
แปดใช่
อืมแปดใส่แปดคือสิเหลือเหลืออยู่ดีเนาะ
หึ
เข้าหันมาสองตัวเนาะแปดเนาะ
จักแล้วบอกมันบ่มีหากเนาะ
เอาซะนี่
อ่า
ลุงแดง
แปดหนึ่งหกหรือสิแปดหกหนึ่งก็แล้วแต่เนาะ
ตีชัดๆนะ ตีจากความฝันชัดๆก็นะสามตัวเป็นตัวไหน
เอาแปดใส่
อืม
แปดหยังครับ
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งแปดหนึ่งหก
อืม เออเอาโลดกลับไปกลับมาละ
อืม
สองตัวแล้วครับลุงแดง
หกหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยละว่าต้องบอกหลายมันเปลืองเงิน
หกหนึ่งหนึ่งหก
เลขพิมพ์
มักที่สุดนี่แม่นหนึ่งหกหรือว่าหกหนึ่งครับ
มักที่สุดคือหนึ่งผมคิดว่าสิ
หนึ่งหกคือหกหนึ่งครับ
หึหกหนึ่งล่ะมันมักที่สุด
มักที่สุดหกหนึ่ง
เจ้าของว่าผู้อื่น
อืม
เอ่อเอาที่สุดหกหนึ่ง
นั่น
โอเค
โอเค
เออไปดึงเออโอเคโอเคไปดึง
โอเคแล้วว่าเขียนเรียบร้อยแล้วว่าโอเคเลย
โอเค
เลย
โอเคเลยครับตัวนี้
เออ
แมนบอ
โอเคโชว์เลย
โอเคเป๊ะเป๊ะ
แปดหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหก
เอาให้เราโชว์ให้นี่
ถึก เออ
เขียนแล้วถือว่าครับ
เอาถึก
เออ
นี่
ฮะ
ถือ
ถึก
เฮ้ย
ดึงไปดึงเอา
อ่าแยกไม่ได้พ่อแยกแยกพ่อแยกแยกนึง
ตำตำตำลงจังหน่อยครับ
ฮะ
ตำลงจังหน่อยครับเออมันบังหนาครับ
จำได้บ่ เออ
เออ
เอาดึง
ดึง
นี่ละ
อย่าเอาพันคูณพันเอาหาพันคูณหาพันโลด
เอ้
เออ
ย
ของแท้เด้อบาด
โอเคเอาโอเค
พันคูณพันบ่หาพันคูณหาพันเลย
เอาเอาเท่าไหร่ก็พ่อ เอาเท่าไหร่ก็
หาพันคูณหาพัน
เอาตัวใดเอาตัว
พันคนพันมาต้อง
อันนี้ละหกสิบเอ็ดนี่ละ
ใด โอ
หกหนึ่ง
หกสิ้บเอ็ด
หกสิบเอ็ด
อืม
เอาห้าพันคูณห้าพันเด้อพี่น้อง
พันคูณพันมันต้องเอาหาพันคูณหาพันเลย
เออ พันคุณพันมันได้หน่อยตัวมันบ่ถือให้มันรวยไปรวย
แม่นพ่อ
อ่า
เออ
เออยกขึ้นนิดนึงให้พ่อ
งวด
คันถือไข่มันรวยไปรถ
สูงโพด
ฮะ
กลางๆเออนั่นละ
อ่าโอเค โอเคเอา
เอา พันคูณพัน
อ่าพัน
เออ
ไม่ต้อง
เอากล้องทั้งคุณนะครับ
ห้าพันคูณห้าพันไปเลย
เออห้าพันคูณห้าพันไปเลย
ให้เอาหนักๆเลยบอตัว
เอา
เอานั่งหนักเลยตัว
นี้ มั่นใจ
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ซื้อก็ฮะ
ใช่ไร
ผู้ใดบ่ซื้อบ่ถือละ
เอามาทางนี้นะพ่อ
บ่ได้บ่ซื้อก็บ่ถือแล้ว
หันไปแล้วคุณหันไปแล้ว
พ่อเอามาทางหนูแน่
เอาบาดนี้หันไปทางไหนกล้องไหลพี่น้อง
อืม
กล้องหลาย
เออ
ใจเย็นๆเด้อ
อ้าว
เอา
ครับเด้อ
เอาโอเคครับ
ได้การแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งว่าจะไดเกาะ
พันคูณพันไม่ต้องห้าพันไปเลยครับพ่อแดง
ฮะ
อีพ่อบอกว่าให้เอาเท่าใด
ว้าย5,000คูณ5,000ไปแล้ว
บ่ให้เอาหน่อยซั่นบ่
เอ้ยซื้อยังไงเลย
เออ
มันน่านรวยติ
เอานั่นรวยเนาะ
เออ
มันใจตัวใดมากที่สุดนี่พ่อ
อยากได้ล่ะ อันผู้มาผู้มาผู้มาทายยังซื้อบ่ซื้อว่าสิออกมา
ตัววงกลมล่ะแล้ววะ
เน้น
บอกซื้อหมู่
มัน
เน้นเน้นหกหนึ่งนี่บ่จ้า
เอ อ
มั่นใจตัวไหนครับพ่อ
บ่ออกตัวกลับดอกงวดนี่ออกของลุงทองล่ำเล่า
อืม
มั่นใจที่สุด
เออวันใจนะ
ตัวไหนครับ
ฮะ
ตัวไหนครับ
หกหกหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เดี๋ยวเออ
หกหนึ่ง
สามตัวกับแปดหกหนึ่ง
อ่านวงกลมให้แล้ว พี่น้องเบิ่งเอา
เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของลุงแดง
ยาซื้อหน่อย
เออฮะ
นะครับ
ยาซื้อหน่อยบ่
อย่าซื้อหน่อย
เอาตัวไหนพ่อพันคูณพัน
ฮะมวยห้าพันคูณห้าพันพันคูณพันมันหน่อย
เอาตัวไหนนะ
ห้าพันคูณห้าพัน
พันคูณพันมาต้อง
ลงทุนหมื่นหนึ่ง
โอ
เออ้ลงทุนมือหนึ่ง
พันคูณพันมาต้อง
เออว่าต้อง
เอาหาเลย
เออ
ห้าคูณห้า
โอ้
ห้าคูณห้า
ห้าพันคูณห้าพัน
เอาโอเค
อ่าโอเคครับ
หกหนึ่ง
เออโอเคโอเคเอา
แปดหกหนึ่งจัดไปครับ พ่อแดง
เอานักๆเอาแคนๆตัวนี้
พันคูณพันไม่ต้อง ห้าพันไปเลยพี่น้องเด้อ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เอา
ตัวเลขตัวเลขมาแล้ว
ห้าพันไปเลยนะ
เอา
ลุงแดง
ครับ
อีก
น้องไผ่เซียนน้องไผ่นะครับมา
อ่ะ
เสียนเนาะ
แล้วนะครับ
เสียนเสียนเสียนน้องไผ่
โชว์ใหม่อีกรอบ
ลุงแดงเซียนน้องไผ่มาแล้วนะครับสำหรับแนวทาง3โตวเป็นไห้แปดหกหนึ่งนะครับสองโตหกหนึ่งหนึ่งหกเด้อครับเด้อมีทอนี่
เอาโอเค
จัดไปครับ
ทำนี่ละ
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ
บ่ให้เอาหลายเนาะพ่อ
อ่ะผู้ใด
อืม
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อคนนี้พี่น้อง
ห้าพันคูณห้าพันเด้อพี่น้องค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ